จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สนับสนุนโดยศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร 02-884-7000 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างชื่อตอนของเราค่ะรักๆเลิกเลิก
ค่ะ มีเยอะนะพี่อ้อย
จริงๆรักๆเสร็จปั๊บเอาอยู่ๆเลิกกันพอเลิกเสร็จปั๊บไม่เอากลับไปรักใหม่ดีกว่ารักอีกแป๊บหนึ่งเลิกอีกแล้วนะคะลองมาดูว่าวันนี้ใครเจออะไรกันบ้าง
อ่า ค่ะ
น้องแหม่มค่ะคนที่หมดรักหมดความรู้สึกกันไปแล้วจะกลับมารักกันใหม่ได้ไหมคะคือเราเลิกกันครั้งแรกเพราะว่าหนูอ่ะมีมือที่3ห
อ้าว
นูเป็นคนนอกใจเขาค่ะแล้วทีเนี้ยหนูเลิกกับเขาไป7วันเท่านั้นหนูก็กลับไปขอเขาคืนดีพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแต่คือเขาบอกว่าความรู้สึกของเขาไม่เหมือนเดิมแล้วตอนเลิกกันครั้งที่2เขาเป็นฝ่ายบอกเลิกหนูเขาบอกว่าความรักที่เขาเคยมีให้หนูมันน้อยลง
อ้าว
น้อยลงมากๆด้วยนะคะเขาบอกว่าเราแยกทางกันดีกว่าไหมจะดีกับทั้งสองฝ่ายคือหนูไม่อยากเลิกกับเขาเลยหนูก็ยื้อเขาไว้แต่เขาบอกว่าเขาขอโทษเขากลับมาไม่ได้จริงๆเขาอยากอยู่คนเดียวคือต้นเหตุมันมาจากหนูเองอะค่ะที่หนูจับมือเขาไม่แน่นและปล่อยมือเขาไปเองตั้งแต่แรกแต่มันคืออารมณ์ชั่ววูบคือเราคบกันมาเข้าปีที่3แล้วเขาบอกกับหนูว่าตอนนี้ความรักที่เขามีความรู้สึกที่เขามีมันเหลือน้อยมากๆๆแล้วขอปรึกษาพี่ๆค่ะตอนนี้ทุกข์มากมันเป็นไปได้ไหมคะที่จะกลับมารักกันและหนูจะเรียกความมั่นใจจากเขาให้กลับมาเชื่อใจเราได้ยังไงบ้างหรือถ้าหนูหายไปจากเขาจะทำให้เขาคิดถึงหนูบ้างไหมคะ
<chuckles> แหมไอ้คำถามสุดท้ายนี่พี่ไม่รู้จริงๆนะคะแต่ว่ามัน
ใช่ ค่ะ
จะบอกว่าน้องแหม่มค่ะ พอจุดตั้งต้นมันผิดอะ
อืม
มันจะผิดพลาดไปหมด
ค่ะ
จุดตั้งต้นคือหนูนอกใจเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนูบอกว่าแล้วเขาจะกลับมามั่นใจมาเชื่อใจกับหนูเหมือนเดิมไหมคะ ความมั่นใจความเชื่อใจต้องใช้เวลาค่ะ
ค่ะ
มันไม่สามารถจริงๆเนอะที่อยู่ๆเราไปนอกใจเขาแล้วก็บอกว่าเธอกลับมามั่นใจกับฉันเชื่อใจฉันเหมือนเดิมสิ
อืม
ตอนนี้พี่รู้สึกอย่างหนึ่งว่าแหม่มเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเนาะ
ค่ะ
รู้สึกอะไรทุกอย่างมันไวไปหมดอะค่ะ
อืม
ไปนอกใจเขาเดี๋ยวก่อนนะคำว่านอกใจแปลว่าอะไรคะแปลว่าหนูไปมีคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี้ยหนูรักเขามากไหมทำไมหนูถึงไปมีคนอื่น
ค่ะ
แล้วหนูอะชอบคนอื่นที่หนูไปนอกใจถึงขนาดยอมนอกใจแฟนไปอะมากไหมไม่รู้อะไรเลยแต่7วันหนูกลับมาดีกันเถอะ
อืม
เนาะหนูเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าลูก
ค่ะค่ะ
ทีเนี้ยพอมาถึงวันหนึ่งพยายามทำดีแล้วแต่เขาบอกว่าความรักมันน้อยลงแล้วแหละเขาขอเลิก
อืม
ซึ่งพี่ก็คิดว่ามันอาจจะเกิดเป็นผลเกิดจากการที่หนูนอกใจเขา
ค่ะ
ครั้งนั้นแหละก็ได้แล้วเขาก็คงจะทำใจไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกที่เขามีต่อหนูมันน้อยลงไป
อืม
คำถามที่หนูถามพวกพี่ก็คือเป็นไปได้ไหมที่คนเราที่เลิกกันไปแล้วจะกลับมารักกันเป็นไปได้ค่ะแต่ ก่อนที่จะกลับมารักกันนั้น ปัญหาเดิมต้องแก้ให้หมดก่อนนะ ไม่งั้นกลับมารักกันแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องเลิกกันอีกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตอนนี้คุยกับตัวเองก่อนแหม่ม
อืม ค่ะ
สิ่งที่ใดก็ตามที่หนูทำไปนั้น หนูนอกใจเขาเพราะอะไร เพราะหนูรักเขาจริงๆหรอ
อืม
ใช่ปะคะ หรือเพียงแต่แค่ว่าหนูยังอยากมีเขาไว้หรือเปล่า เพราะคนรักกันจะไปนอกใจกัน
ค่ะ
และไอ้คนที่หนูนอกใจไปหานั้นนั่นหนูรู้สึกยังไงกับเขาว่าถึงได้ถึงขนาดนอกใจแฟนไปหาคนคนนั้น
ค่ะ
เอาความรู้สึกตัวเองให้ชัดเจนก่อนคุยกับตัวเองให้จบก่อนน่ะ แล้วเราถึงจะรู้ว่าเราควรจะเดินหน้าต่อยังไง
อืม ค่ะ
แต่ใดๆก็ตามค่ะ ต่อให้หนูเคลียร์ตรงเรื่องของตัวหนูเองแล้ว และหนูตั้งใจว่าหนูจะกลับไปอยู่กับเขา และจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้ว ก็ไม่แน่นะคะ ว่าเขาจะสามารถกลับมารักเราเหมือนเดิม ได้เท่าเดิมหรือเปล่า
ค่ะ
หรือจะกลับมามั่นใจหรือเชื่อใจหรือเปล่า โอ้มันคงต้องใช้เวลาและใช้อะไรอีกเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้หนูเหมือนแบบหนูนอกใจแล้วหนูก็รู้สึกเหมือนกับว่าชิวๆอ่ะ
อืม
ก็นอกใจไปแล้วไง
หนูยื้อแล้วกันกลับมายื้อแล้วกัน
กลับมาเหมือนเดิมดิ เชื่อใจกันดิ
อืม
ไม่ทำแล้วดิ อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเชื่อไม่ได้ด้วยวิธีการแบบนี้อะ
พี่กำลังมองว่าแหม่มคิดว่าการที่เขาพยายามจะบอกเลิกเราเพียงเพราะว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเรา ทำไมพี่ไม่ค่อยรู้สึกแบบนั้นแล้วไม่รู้
อืม
คือมันข้ามขั้นตอนนั้นไปแล้วอะ
ค่ะ
มันไปสู่ขั้นตอนแห่งการที่บั่นทอนความรู้สึกในใจเขาจนกระทั่งเขารู้สึกว่า ไม่เอาละเดินหน้าต่อไปกับคนนี้ไม่อยากไม่ได้รักขนาดนั้นแล้วอะใช่ป่ะคะเพราะฉะนั้นน้องจะมาหาว่าเฮ้ยพี่อ้อยพี่ฉอดคะจะทำยังไงให้เรียกคืนความมั่นใจกลับมาแต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ความมั่นใจที่เสียไป ความรู้สึกดีก็เสียไปด้วย คือพี่ไม่รู้หรอกนะคะว่ามันมาจากเหตุนั้นเหตุเดียวเลยหรือเปล่าที่หนูไปมีมือที่3แต่มันก็คงจะเป็นเหตุใหญ่พอสมควรเพราะว่าคนรักกันก็ต้องไม่ทำร้ายกันสิเนาะทั้งต่อหน้าและลับหลังหนูชิงทำลายความไว้วางใจตั้ง3ปีเชียวนะเพราะน้องบอกว่าคบกันมาเข้าปีที่3แล้ว รักเขาเราไม่มีใครแต่ตอนนี้รักเขาแต่น้องไม่มีคนอื่นไงมันจะทำให้เขาแสดงความแบบว่า มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบใครจะมาเข้าใจน้องแหม่มไม่มีทาง เพราะว่าใดๆก็ตามตอนนี้หนูกำลังรู้สึกว่าหนูเห็นแก่ตัวอยู่นะ กลับมาสิคะพี่ก็หนูอยากกลับแล้วว่าหนูอยากยื้ออยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิมอะไม่ได้ เราต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้นและตอนนี้มันไม่ใช่แค่ ผู้ชายคนนี้ไม่ไว้ใจหนูแต่ผู้ชายคนนี้เหมือนไม่มีใจให้หนูแล้วอะค่ะบังคับเขาแทบตายยื้อเขาแทบตายสุดท้ายการยื้อคนหมดใจไว้ใกล้ตัวหนูนั่นแหละจะทรมานที่สุดและต่อให้หนูบอกว่าถ้าหนูหายไปแล้วเขาจะคิดถึงหนูไหม ถ้าหนูสงสัยคำถามเนี้ยหนูลองก็ได้นะหนูลองหายหายดูซิว่าชีวิตเขาโอเคไหมไม่แน่วันหนึ่งหนูอาจจะค้นพบก็ได้ว่าขาดเราเขาก็อยู่สบายๆเนาะเพราะฉะนั้นขาดเขาน้องก็ไม่ตายเหมือนกันและเป็นบทเรียนทั้งชีวิตถ้าน้องรักใครคนหนึ่งมากๆอย่าอารมณ์ชั่ววูบบ่อย วูบไปหามือที่3ค่ะ วูบไปคุยกับคนนั้นค่ะ วูบไปคุยกับคนนี้ค่ะเฮ้ยพี่แต่หนูไม่อะไรมากเลยนะ มันเป็นแค่ชั่ววูบเฉยๆ ไม่มีใครผูกขาดความอดทนแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ไม่มีใครอยากถูกทำลายความไว้วางใจ หรือถูกทำร้ายความเชื่อใจมาตลอดว่าเขาเชื่อว่าแฟนเขาเป็นคนน่ารัก แต่แฟนนอกใจอ่ะหนูคิดดู ถ้ามุมนี้เป็นมุมกลับหนูโอเคจริงหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
น้องเปิ้ล
ต่อไปค่ะน้องเปิ้ลค่ะน้องเปิ้ลบอกว่าคุยกับคนหนึ่งได้ประมาณ
ค่ะ
2-3 เดือนหายจากการโคจรกันไปบ้างแบบมามาหายหายค่ะ
อืม ค่ะ
เคยเป็นแฟนกันแล้วก็เลิกกันพอกลับมาเป็นแค่คนคุยกลับมาคุยได้3 อาทิตย์เขาก็ดันเปิดตัวแฟนใหม่ เราก็คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราคงจบแล้วแต่ช่วงปีใหม่เขาก็ทักหนูมาขอคบกันใหม่
อ้าว
ตอนแรกหนูปฏิเสธหนูบอกว่าให้กลับไปเหมือนเดิมไม่ได้หรอกเป็นพี่น้องกันดีกว่าแต่เขาก็ตื้อขอโอกาสบอกว่าถ้าได้กลับมาคบกันรอบนี้เขาจะทำหน้าที่แฟนให้ดีที่สุด
อืม
จะทำตามใจเราทุกอย่าง
ค่ะ
ด้วยความที่เรายังรักก็เลยให้โอกาสเขาไป ซึ่งช่วงที่เขากลับมาแรกๆเขาก็ดีขึ้นหน่อยๆดีหน่อยๆเองนะพี่อ้อยแต่ผ่านไปสักพักเขาก็เริ่มไม่ตามใจหนูเหมือนเดิม
หน่อยๆ เออ
เริ่มเอาความคิดตัวเองเป็นหลักแต่เราโทรคุยกันตลอดเวลาที่ว่างเลยนะคะคือเขาก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่ก็มีสับสนบ้างว่าหนูคิดถูกแล้วเหรอที่ให้โอกาสเขา ทั้งที่มันไม่ควรให้เพราะเราเลิกกันไปหลายครั้งมากๆแล้วแล้วก็จบกันเหมือนเดิมเลยหนูเลยอยากมาปรึกษาพี่ๆค่ะคือหนูยังเลิกรักเขาไม่ได้ก็เลยยอมมาตลอดหนูดูโง่ไปไหม
อืม ไม่เกี่ยวกับโง่ไม่โง่ค่ะเปิ้ลจ๋าแต่ว่าพอวนกลับไปดูแล้วเนี่ยหนูคุยกับคนคนได้ 2-3 เดือนเองอะคือ 2-3 เดือนปั๊บนึงคือหลักการใช้เวลาของการในทุกความสัมพันธ์นะคะมันก็จะค่อนข้างบอกเหมือนกันนะว่าเอ๊ะตกลงเราเป็นคนที่ใช่ต่อกันและกันหรือเปล่าขนาดหนูเนี่ยคุยกันแค่แวบๆก็ยังดูเหมือนกับไม่คลิกกันสักทีแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูยังไม่ stable อะคือเป็นพี่น้องละกันเป็นพี่น้องละกันอ่ะหรือเป็นแฟนกันดีนะเป็นแฟนกันดีนะมันดูใช้เวลาสั้นกันเกินไปอะค่ะและคนทุกคนที่รักกันมีทั้งดีและไม่ดีทุกคู่ มันไม่มีใครหรอกค่ะที่แบบใช่ใช่ดีต่อกันทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ เพราะต่างคนต่างเติบโตมาจากครอบครัวที่เราแตกต่างกันอยู่แล้วมันก็ต้องมีบางวันที่เห็นพ้องต้องกันบางวันอีกคนนึงเป็นเบรกอีกคนนึงก็เป็นคันเร่งมันก็ไม่เหมือนกันแต่ก็เติมเต็มซึ่งกันและกันแต่เพียงแต่เปิ้ลยังไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้เลยที่จะ confirm ว่าคู่หนูได้แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเพราะมันเป็นระยะเวลาที่สั้นมาก นะคะและการที่หนูบอกว่าหนูให้โอกาสเขาหรือการให้โอกาสบ่อยๆมันโอเคไหม มันสั้นอ่ะ 2-3 เดือนรักๆเลิกยังเป็นปกติอยู่เลยอ่ะพี่ยังไม่รู้เลยว่าตอนขั้นตอนที่บอกว่ารักเนี่ยรักจริงหรือเปล่าหรือแค่กำลังพยายามเอาชนะใจกันเฉยๆหรือเป็นแค่การพยายามหันมุมที่ดีที่สุดเข้าหากันอยู่ค่ะเปิ้ลมันต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวกว่านี้
ค่ะ ไม่ใช่ว่าทางเขารักเราหรือเปล่าด้วยนะคะพี่ก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเปิ้ลรักเขาหรือเปล่าเพราะว่าเวลาผ่านไปสักพักเปิ้ลบอกว่าเขาเริ่มไม่ตามใจหนูเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
เปิ้ลคะไม่มีใครตามใจใครไปตลอดชีวิตได้เนอะเพราะฉะนั้นพอเขาเริ่มไม่ตามใจหนู เราก็จะเริ่มแบบรู้สึกว่าแบบ หรือเราคิดผิดนะหรือแบบหรือเดี๋ยว แล้วพี่ก็เชื่อว่าความไม่ตามใจเนี่ยก็อาจจะทำให้ทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวก็เลิกกันอีก
อืม ค่ะ
แต่พอเลิกกันไปสักแป๊บนึงอ่ะเอาละ สับสนว่าไม่ควรหรือเปล่าอ่ะกลับมาดีกันใหม่อีกแล้ว อ่ะง่ายๆแล้วกันพี่สรุปแล้วกันเปิ้ลเราสองคนยังรักกันไม่มากพอที่จะใช้ชีวิตด้วยกันต่อไปให้มันปกติดีๆ
อืม ค่ะ
คนรักกันสองคนไม่ยากขนาดนี้ค่ะเปิ้ล เนอะต่อให้เขาเป็นยังไงต่อให้เขาไม่ตามใจหรือต่อให้เปิ้ลเป็นยังไงถ้ารักกันรักกันนะพี่ใช้คำว่าพี่เน้นคำว่ารักกันคือ
อืม ค่ะ สองข้างใช่
ทั้งสองคนรักกัน มันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่ยุ่งยากมากมายขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับโง่หรือฉลาด
อืม ค่ะ
แต่มันเกี่ยวกับการที่ว่าเรารักกันหรือเปล่าถ้าไม่รักกันมากพอความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้
อืม
นะคะหนูก็ต้องคิดดีๆแล้วกันค่ะว่าหนูแค่แบบ ก็ยังไม่มีใครก็เลยยังอยากได้คนนี้ไปไปมาๆกลับไปกลับมาหรือเปล่า
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้ว ไม่รู้สิถ้าหนูยังเป็นแบบนี้พี่ก็ตีว่าหนูก็ไม่ได้รักเขาแหละ
ค่ะเหมือนคนรักๆเลิกๆจะเห็นบ่อยในโซเชียลอะค่ะวันนี้ตั้ง status ว่าฉันกำลัง in relationship นะทะเลาะกันเสร็จปั๊บฉันโสดแล้วนะสักพักพอคืนดีกันเสร็จปั๊บฉันกำลังอยู่ใน relationship นะ
อืม
มันเป็นความสัมพันธ์เปราะบางเปราะบางที่แบบเอาแต่ใจอะและเอาแต่ใจทั้งคู่ด้วยนะคะนะน้องบีมค่ะคบกับแฟนมาจะปีที่3แล้วช่วงก่อน1ปีแรกเขานอกใจเรามาโดยตลอดนะคะจับได้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งรักๆเลิกๆกันอยู่แบบนี้แหละเพราะหนูก็กลับมาให้อภัยเขาตลอดเพราะคิดว่าเขาอาจจะยังเด็กยังรักสนุกซึ่งช่วง2ปีแรกเขาก็ดีขึ้นทำให้เราเชื่อใจไว้ใจไม่มีคิดเรื่องผู้หญิงอีกเลยแต่พอมาปีที่3ห่างกันค่ะเขาไปฝึกงานเรามาเรียนอยู่คนละที่เราเริ่มจับได้ว่าเขามีคนอื่นเห็นแชทคุยกันบ้างโทรหากันบ้างแต่ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยมากเราโทรหาเขาไม่รับไปเที่ยวก็ไม่บอกมีแต่มารู้ที่หลังที่ผ่านมาเราก็ให้อภัยคิดว่าเขาน่าจะเลิกทำนิสัยแบบนี้แต่มันหนักถึงขั้นเราจับได้คาหนังคาเขาตอนนั้นก็คงคิดว่าเราหลับเขาคงคิดว่าเราหลับไปแล้วเขาโทรคุยกันทั้งที่เราก็อยู่ด้วยอ้าวเราได้ยินหมดทุกอย่างเลยค่ะนอนก็ยังนอนอยู่ด้วยกันแต่เขากลับบอกกับคนอื่นว่าเราเป็นแฟนเก่าที่เจ็บมากที่สุดคือเราไปเห็นรูปที่แฟนเราถ่ายกับผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ในห้องนอนด้วยกันและยังมีแชทที่ผู้หญิงคนนั้นส่งมาบอกว่าเขาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ให้แล้วนะแม่
ค่ะ <chuckles>
<laughs> มันเป็นอะไรที่เราเสียใจมากอยากเลิกมากแต่เหมือนขาดเขาไม่ได้ตอนนี้ระแวงไปทุกอย่างเลยค่ะเราควรทำยังไงดีคะ
อืม <chuckles> ค่ะ เอาจริงๆนะบีม เวลาใครก็ตามที่เจอกับความสัมพันธ์แบบนี้พี่ว่าเรารู้กันทุกคนแหละว่าเราควรทำยังไง
อืมใช่ค่ะ
บีมเองก็รู้แต่มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าบีมบอกว่าอยากเลิกมากแต่เหมือนขาดเขาไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรารู้สึกว่าเราขาดใครสักคนหนึ่งไม่ได้ แล้วคนคนนั้นก็ดันไม่ได้รักเรามากพอเนี่ยชีวิตมันจะเป็นแบบนี้ละบีมงั้นไม่แปลกเลยค่ะเราต้องระแวงเราต้องเป็นทุกข์เราต้องเสียใจเราต้องอยู่กับความรู้สึกอะไรต่างๆนานาแบบนี้เพียงเพราะจุดที่บอกว่าเราขาดเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นง่ายๆตรงๆชัดๆเลย
อืม
เขาคือตัวปัญหาในชีวิตเรานำมาซึ่งความไม่เป็นสุขในชีวิตแต่เราดันแบบว่าขาดเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็จะเป็นทุกข์และไม่มีความสุขในชีวิต
อืม
เราอยากคนเราอยากได้อะไรก็ต้องได้แบบนั้นนะบีม
ค่ะ
เนี่ยออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น หนูถ้าบอกว่าแล้วหนูต้องทำยังไงมันก็มีทางเลือกสองทางง่ายๆอีกเหมือนกันถ้าอยู่ก็ต้องทุกข์แบบนี้
ค่ะ
อยู่โดยไม่ทุกข์ไม่ได้เพราะเขาเป็นต้นเหตุของความทุกข์ค่ะ แล้วถ้าไปมันก็คือเจ็บแล้วแต่มันอาจจะต้องเจ็บมากแหละแต่เจ็บแล้วก็คือจบ
อืม ค่ะ
หนูจะเลือกแบบไหนมันมีแค่สองทางจริงๆกับความสัมพันธ์แบบนี้พี่ไม่คิดว่าจะมีสิ่งมหัศจรรย์อะไรในโลกที่จะเปลี่ยนแปลงเขาได้ให้เขากลับมารักหนูคนเดียว
อืม อืม
ที่หนูบอกว่า มีช่วงหนึ่งเนาะที่เขาดีขึ้นพี่ไม่แน่ใจตอนนั้นน่ะเราไม่รู้หรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็น้องก็บอกว่าให้อภัยให้อภัยพี่ยังไม่เห็นเขารู้สึกผิดกับอะไรเลยอะคือถ้าคนเรานะคะเขารู้สึกผิดมากๆพี่ยังโทษว่าอ๋อพลาด แต่อันนี้ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆและเขาก็รู้ด้วยว่าพูดแบบนี้สิเดี๋ยวบีมให้อภัย ดีจะตายมีบีมก็ดีนี่เพราะว่ามีบีมก็ยังสามารถมีผู้หญิงคนอื่นได้ด้วยอะ น้องคะการไม่ให้เกียรติที่สุดของเขานอนข้างๆเราแต่คุยกับคนอื่นและบอกคนอื่นว่าเอ้ยแฟนเก่า น้องเข้าใจเจตนาเขาไหมคะว่าเจตนาของเขาคือหนูไม่ได้มีคุณค่าอะไรที่จะสามารถทำให้เขาหยุดอยู่ที่หนูได้คนเดียว เขายังสามารถโกหกและแหมคิดว่าเราหลอกง่ายด้วยนะเฮ้ยหลับแล้วหลับแล้วคุยได้คุยได้ บ้าเหรอคนที่ไม่แคร์เราขนาดเนี้ยน้องยังหวังว่าเราน่าจะเดินหน้าต่อดีไหมคะ หนูระแวงอะค่ะก็น่าระแวงจะตายค่ะเป็นใครก็ระแวงค่ะเพราะเขาไม่เคยทำอะไรให้หนูเชื่อใจได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะบีม ความสุขความทุกข์ของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญถ้าน้องต้องอดทนกับคนที่ไม่เคยรักเราจริงอดทนกับคนที่นอกใจทุกครั้งที่มีโอกาสน้องว่าน้องเสียเวลาชีวิตมากเกินไปไหมในการอดทนกับคนเหล่านี้นะคะต้องถามตัวเองนะ
ค่ะ อืม
ค่ะน้องต่ายค่ะ หนูเป็นคนหนึ่งที่เคยกลับไปคบกับแฟนเก่า3ครั้งและน้องวงเล็บไปด้วยนะคะว่าไม่เข็ดสักที
<chuckles> ค่ะรู้ตัวรู้ตัว
นะครั้งแรกหนูก็นึกว่าเขาคงเปลี่ยนไปจากเดิมได้แต่ไม่เลยค่ะสันดานเจ้าชู้ยังเหมือนเดิมครั้งที่2กลับไปคบอีกรอบเพราะเขามางอค่ะมาคุยด้วยตลอดในวงเล็บคงไม่เห็นว่าหนูเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะในใจหนูก็คิดนะว่าคงไม่รอดหรอกลองดูอีกตั้งก็ได้ผลสุดท้ายไปไม่ถึง5เดือนค่ะเลิกกันเหมือนเดิมเลยรอบนี้เราเลิกกันไป2เดือนแต่เขาก็เพ้อหาหนูด้วยความสงสารค่ะกลับไปคืนดีอีกแต่การกลับมาคบกันรอบที่3นี้เอาเข้าจริงกลับกลายเป็นว่าหนูไม่มีความรู้สึกต่อเขาเลยไม่มีความคิดถึงหรือหลงไหลหนูไม่ได้ชอบเขาเหมือนเดิมเลยรู้สึกเฉยชากับเขามากๆทั้งที่ครั้งนี้เขาทำดีกับหนูทุกอย่างแต่มันไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันรู้สึกเบื่อทุกวันนี้ที่อยู่ด้วยกันที่คบกันทำให้หนูคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆยอมรับว่ามันทำใจยากมากๆเลยค่ะพี่พอจะมีวิธีที่หนูจะรักแฟนตัวเองเหมือนเดิมได้ไหมเพราะหนูแอบรู้สึกเสียดายไม่อยากเสียความสัมพันธ์ที่มีตอนนี้ไปเลยค่ะ
อืม <chuckles> เออคำถามของตะแปลกดีเนาะ
ใช่ใช่ไปอีกข้างหนึ่งเลยอะ
พอจะมีวิธีที่ทำให้หนูรักแฟนได้เหมือนเดิมไหมคะ โอ้โหถ้ามันมีวิธีรักทำให้รักกับวิธีทำให้เลิกรักเนี่ย
ค่ะ ใช่
ยากพอกัน
อืม
มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยอะค่ะต่ายเนาะ
ค่ะ
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าแล้วทำไมล่ะคะอ๋อหนูเสียดายไม่อยากเสียความสัมพันธ์ที่มีไป หนูจะต้องอยู่กับความรู้สึกแบบนี้ไปตลอดชีวิตจริงๆเหรอ
ค่ะ
เพียงเพราะเสียดายเนี่ยนะ
อืม
ทำให้เราต้องทนอยู่กับคนที่เราไม่รักไปตลอดชีวิต
ค่ะ
ได้จริงๆเหรอคะ
พี่ว่าในบรรดาคำถามใดๆนะ น้องต่ายเองเป็นคำถามที่ดูเจ็บปวดน้อยสุดคือพี่มีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่รักแล้วเนี่ยทุกอย่างมันง่าย
อืม
พี่จะทำยังไงให้หนูรักแฟนได้เหมือนเดิมคะก็แฟนหนูไม่น่ารักอะลูก ถ้าแฟนหนูน่ารักพี่ก็จะเชียร์ว่าเฮ้ยเขาดีกับหนูจะตายเขาไม่เคยคุยกับคนอื่นเลยนะเห็นไหมว่าเขาก็ยังพยายามที่จะซื่อสัตย์และก็ดูมีหนูคนเดียวในชีวิตแต่ต่ายลองย้อนกลับไปดูคำถามของหนูนะคะ เจ้าชู้เหมือนเดิมค่ะแล้วน้องใช้คำว่าสันดานเจ้าชู้เหมือนเดิมด้วยนะแปลว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็เลยไม่เห็นแปลกใจเลยอะค่ะเวลาที่คนคนหนึ่งทำร้ายเราได้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันจะมีสองข้างข้างหนึ่งคือชินข้างหนึ่งคือ
อืม
ไม่เอาละทำไมฉันต้องวนลูปเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับความไม่พึงพอใจหรือไม่รู้จักพอของเธอสักทีวันนี้พี่ว่าน้องต่ายคือความเป็นปกติของผู้หญิงคนหนึ่งที่เริ่มรู้สึกรักตัวเองและสงสารตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เห็นจำเป็นต้องกลับไปรักเขาเหมือนเดิมเพราะเขาไม่น่ารักเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่กับคนคนหนึ่งไม่เคยซื่อสัตย์ต่อเราเลยน้องจะมีความสุขไหมล่ะว่าอยู่ในบ้านก็แฟนเราก้าวเท้านอกบ้านนี่แฟนคนอื่นแล้วนะ คนเราเวลารักตัวเองมากๆเราจะไม่อยากให้เรากลับไปทุกข์ซ้ำๆกับคนเดิมๆค่ะเพราะฉะนั้นพี่จะไม่หาวิธีให้น้องกลับไปรักเขาเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อาจจะต้องแสดงความยินดีด้วยซ้ำไปที่หนูไม่รักคนแบบนี้แล้วนะต่อไปน้องเตยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องเตยบอกว่าแฟนหนูเจ้าชู้มากหนูก็รู้เพราะก่อนคบกันเขามีแฟนอยู่แล้วแต่เขายอมเลิกกับแฟนเพื่อมาคบหนูตอนนั้นหนูก็ใช้เวลาดูอยู่สักพักหนึ่งก่อนจะยอมตกลงเป็นแฟนกับเขาซึ่งหนูมีความสุขมากเราเพิ่งคบกันมาได้อาทิตย์เดียวเองหนูมาจับได้ว่าเขาเริ่มกลับไปติดต่อกับแฟนเก่า
อืม
เพราะหนูเห็นแฟนเก่าเขาแคปลงตลอดหนูเลยพอจะรู้มาสักพักแล้วว่ามี something อะไรบางอย่างกันจนเมื่อคืนหนูไปเจอ Facebook อีกอันของแฟนหนูซึ่ง Facebook นั้นแฟนหนูยังตั้งสถานะคบกันอยู่กับแฟนเก่า พอสืบไปสืบมาหนูจึงได้รู้ความจริงว่าเขาคบกับเราแต่เขาลืมแฟนเก่าไม่ได้ก็เลยกลับไปคบกันใหม่เมื่อคืนนี้เลยพอหนูรู้หนูช็อกปากค้างไปเลยค่ะนอนร้องไห้จนหลับและหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปเลยเขายอมรับว่าเขากลับไปคบกับแฟนเก่าจริงๆและอยากจะเลิกกับหนูเขาบอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับเขาเวลาเจอก็ไม่ต้องมากอดมาจูบมาโดนตัว ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไง
อืม
มันแตกสลายไปหมดค่ะยังต้องเจอหน้ากันทุกวันเพราะเรียนอยู่ที่เดียวกันหนูไม่อยากเสียเขาไปเลยขอคำแนะนำด้วย
หนูยังไม่อยากเสียเขาไปแต่จริงๆพี่กลับรู้สึกว่าหนูยังไม่ได้เขามาด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะเตยดูนะแฟนหนูเจ้าชู้มากและที่สำคัญก่อนมามีหนูเขาก็มีคนของเขายังทรยศคนของเขามามีเราได้เลย เราพูดกันเสมอค่ะรักไหนก็ตามที่ได้จากการแย่งชิงวันหนึ่งเราก็ถูกทิ้งไม่ต่างกัน น้องเห็นไหมว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนไปคือไม่สามารถมีคนคนเดียวได้การที่เขาจะกลับไปคบกับคนเก่าของเขา ไม่รู้สิบางทีอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะเตย คนบางคนเสียเขาไปน่าดีใจกว่าได้เขามาค่ะ มันไม่อยากเสียเขาไปน้องยังไม่ได้อะไรมาเลยนะเตยน้องได้แค่คนเจ้าชู้มาหนึ่งคนดิ้นรนแทบตายให้ได้คนหลายใจมาเป็นของตัวเองมันทรมานระยะยาวนะพี่อยากให้น้องมองอีกมุมหนึ่งและที่สำคัญคือเขาก็ไม่ได้รักเรามากพอที่จะมีเราคนเดียวในที่สุดแล้วนอกจากการที่ยังเจ้าชู้ยังกลับไปคุยกับคนเก่าด้วยมันดูเหมือนเป็นบาปกรรมยังไงบอกไม่ถูกเนาะหนูรู้สึกป่ะคือเขาก็เจ้าชู้แล้วเขามีคนของเขายังทรยศมามีเราพอถึงวันนี้แค่มุมมันเปลี่ยนกลับอะค่ะเขาก็ยังเจ้าชู้คุยกับคนเก่าทรยศหัวใจเรา
อืม
วันนี้จะเลือกใครเข้ามาสักหนึ่งคนพี่ว่าใดๆก็ตามเราก็อยากได้คนที่ซื่อสัตย์ต่อกันมั้งต่อให้ทุกคนจะพูดว่าโอ้ยยุคนี้ใครๆเขาก็นอกใจเหมือนกันหมด ไม่หมดอะค่ะเห็นไหมว่านอกใจมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาไง พอเขานอกใจปั๊บหนูก็เสียใจ วันนี้เตยตั้งสติให้ดีระยะเวลาสั้นๆที่เราคบกันเพราะน้องพูดว่าคบกันไม่ได้แค่อาทิตย์เดียวเองเขานอกใจแล้วคือพี่รู้สึกว่า1อาทิตย์แล้วนอกใจอ่ะมันแปลว่า
อืม
เขายังไม่ได้มีเราในใจด้วยซ้ำหรือเปล่านี่คือความจริงที่น้องต้องยอมรับนะ
ค่ะแต่ที่หนูบอกว่าหนูไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไง มีคนที่ต้องสูญเสีย เรื่องความรักไปเต็มโลกไปหมดเลยเตยแต่ในที่สุดแล้วทุกคนก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะก็คือรู้สึกแย่รู้สึกแตกสลายที่หนูบอกแต่
ค่ะ
ในที่สุดเราก็จะต้องเรียนรู้แล้วก็อยู่ให้ได้ไม่ว่าเราจะต้องเสียคนที่เรารักไปยังไงก็ตามแต่แต่ว่าในกรณีของเตยอย่างที่พี่อ้อยบอกเอาจริงๆนะพี่ยังไม่รู้สึกเลยว่าหนูได้เขามาแล้วอะเนอะเขาก็แค่แบบผ่านเข้ามาในชีวิตหนูแป๊บเดียวเองมาถึงวันนี้ค่ะถ้าต้องเจอหน้ากันแล้วต้องทำยังไง ไม่ต้องทำอะไรค่ะทำตัวปกติให้ได้ ก็เดินเฉยๆสวยๆของหนูไปนะในที่สุดแล้วก็แค่คนไม่รักกันหนึ่งคนน่ะจะให้ไปทำอะไรล่ะ และที่จะบอกว่าไม่อยากเสียเขาไปเป็นไปไม่ได้ค่ะ คนเราถ้าไม่รักกันมันก็ต้องแยกย้ายกันแบบนี้ละเตยนี่คือความเป็นจริงของชีวิตเนาะหนูอย่าอยากได้อะไรที่มันมหัศจรรย์เกินกว่า สิ่งที่มันจะเป็นไปอ่ะคนไม่รักเราแต่หนูไม่อยากเสียเขาค่ะก็เขาไม่รักเราไงคะ เนอะการยื้อยุดเอาคนไม่รักกันไว้ข้างตัวสุดท้ายหนูก็จึงเจ็บอยู่ดีนะคะ
นี่แหละค่ะความสัมพันธ์รักๆเลิกๆนะคะที่เราบอกกันนะคะเหมือนถูกจับกดน้ำเนาะตอนที่แบบมีความสุขดีก็เหมือนกับฉันได้หายใจพออยู่ๆเลิกอีกละก็จับกดน้ำสักหนึ่งทีบางทีความรักเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหัวใจเรามันจะพังง่ายกว่าเดิมนะคะนะลองค่อยๆเลือกใช้เวลากับทุกความสัมพันธ์เราจะได้มีภาวะเสี่ยงต่อความเจ็บปวดน้อยลงนะคะและนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะแล้วยังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์นั่นคือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์นะคะสามารถ
อืม
search กันได้ใน Apple Podcast หรือในแอปพอดแคสต์ที่เรามีอยู่เป็นพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะอันนั้นเนี่ยจะมีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันด้วยและเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ